สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก พร้อมกับทีมงานสิงห์บรรทุกทุกทุกท่านนะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุก รถหกล้อทุกชนิดนะครับ คลิปนี้บ่ได้ลงขายนะครับ คลิปนี้บ่ได้ลงขาย อ่าที่ มาแนะนำทำท่านลูกค้านะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา นะครับก่อนที่จะตัดใจซื้อรถนะครับ รถคันนี้นะครับ รถคันนี้เป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อย สามสิบแรงนะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงปี สี่หกนะครับ รถตัวนี้นะครับ ผมจบลูกค้าทางกาฬสินธุ์ไปนะครับ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่น บาทสำหรับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรง ปี สี่หก ยาวห้าเมตรนะครับ รถบริษัทอายิโนโมโตะนะครับเฮ็ดแล้วก็ออกมาประมาณนี้นะครับ งามๆกันเลยนะครับ กระบะขึ้นไหมนะครับ กระบะขึ้นไหมเป็นแผ่นขางเหล็กขอกเหล็กนะครับ งามๆกันเลยนะครับ แต่พื้นยังเป็นพื้นตู้คอนเทนเนอร์อยู่ นะครับ งามๆกันแบบนี้เลย นะครับ คัสซี่ เครื่องคัสซี่กะ หายห่วงนะครับคัสซี่นี่คือลูกค้าสั่งให้ทางอู่เฮาพ่นนะครับ ปกติแล้วทางอู่เฮาจะบ่ได้พ่นนะครับ เรื่องของคัสซี่นะครับ แต่ทางลูกค้าเพิ่นสั่งให้พ่นเลยต้องได้พ่นให้เพิ่นนะครับ งามๆนะครับเฮ็ดแล้วก็ออกมาประมาณนี้นะครับ จบลูกค้าทางกาฬสินธุ์ไปนะครับ สี่แสน สามหมื่น บาทนะครับ งามๆสภาพนี้เลยนะครับ คลิปนี้บ่ได้ลงขายนะครับ เพื่อเป็นแนวทางการศึกษาก่อนที่ท่านลูกค้า สิตัดสินใจซื้อรถนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ